สวัสดีครับ ศาสนมันตรานะครับ หัวข้อพูดความจริงกับใจตนเอง มีชายคนหนึ่งใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยล้า เขาทำทุกอย่างให้คนรอบข้างพอใจ ยิ้มทั้งที่ไม่อยากยิ้ม พยักหน้าทั้งที่ในใจไม่เห็นด้วย ทุกคืนก่อนนอน เขามักบอกตัวเองว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้น แต่พรุ่งนี้ของเขาไม่เคยมาถึงสักที วันหนึ่ง เขาได้พบพระชรารูปหนึ่ง พระท่านถามเพียงคำเดียว โยมกำลังโกหกใครอยู่หรือเปล่า ชายคนนั้นตอบทันทีว่า ไม่ครับ ผมเป็นคนพูดตรงจะตาย พระยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นลองถามใจตัวเองดูว่าเหนื่อยไหม คำถามสั้นๆนั้นทำให้เขานิ่งไป เขาเพิ่งรู้ว่า คนที่เขาโกหกมาตลอดไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นใจของตัวเอง เขาบอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่เจ็บ บอกว่าไหวทั้งที่ล้า บอกว่าชอบทั้งที่ฝืน การพูดความจริงกับใจตนเอง ไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่คือการยอมรับความจริงอย่างอ่อนโยน ยอมรับว่าเราไม่เก่งตลอด ไม่เข้มแข็งเสมอ และไม่จำเป็นต้องอดทนกับทุกเรื่อง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราแข็ง แต่สอนให้เราซื่อตรง ซื่อตรงต่อความรู้สึก ซื่อตรงต่อขีดจำกัด และซื่อตรงต่อความเป็นจริง เมื่อเราเริ่มรู้ความจริงกับใจตนเอง เราจะรู้ว่าควรหยุดตรงไหน ควรปล่อยอะไร และควรดูแลตัวเองอย่างไร ความทุกข์หลายอย่างไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากการที่เราไม่กล้าฟังเสียงข้างใน บางครั้งการตื่นรู้ไม่ได้เริ่มจากการรู้ธรรมะมากขึ้น แต่เริ่มจากการยอมรับความจริงในใจสักครั้งหนึ่ง